สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะบ้านนอกบ้านนา ชาแนล ค่ะเพื่อนค่ะวันนี้นามาเที่ยวบ้านลูกสาวลุงนะคะ อยู่ทางฝั่งยูแลนด์อีกเกาะนึงนี่ค่ะข้างบ้านเขาจะปลูก ข้าวโอ๊ตนะคะนี่ค่ะ สวยมากเลย สุดลูกหูลูกตานู่นค่ะ ยาวไปถึงนู่น งามมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะมันถึงฤดูเก็บเกี่ยวแล้วนะคะเนี่ยค่ะ คิดว่าอีกไม่นานเขาอีกวันสองวันถ้ามันแดดนะคะเขาก็คงจะเก็บเกี่ยวแล้วค่ะนู่นค่ะเพื่อนดู สุดลูกตาเลย ยาวมากเลยเนาะ ข้าวโอ๊ตนะคะเนี่ยค่ะเขา สุกแล้วนะคะเนี่ยค่ะคือได้เวลาเก็บเกี่ยวแล้วนะคะแบบนี้นะคะข้าวโอ๊ตนะคะใช้ทำขนมปังดำของฝรั่งเขานะคะใช้ทำแป้งนะคะ เอาไป ปั่นเข้าโรงงานไปสกัดเป็นแป้งนะคะแป้งใช้ทำขนมปัง ขาวขนมปังทุกอย่างนะคะเพื่อนค่ะนี่ค่ะ ข้าวโอ๊ตเป็นพืชเศรษฐกิจของประเทศเดนมาร์กอีกอย่างหนึ่งนะคะชาวเกษตรกรที่เดนมาร์กนะคะเป็นผู้ริเริ่มปลูกข้าวโอ๊ตนะคะข้าวหรือว่าข้าวสาลีนะคะเป็นภาษาไทยเด้อค่ะเพื่อนๆค่ะดู เขามีต้นตำนานเกิดต้นกำเนิดมาจาก คนเดนมาร์ก สมัยแต่ก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะว่า เขาเก็บเมล็ดโอ๊ตเนี่ยค่ะข้าวโอ๊ตเนี่ยมาปลูกแล้วก็ลองเอามาทำเป็นขนมปังลองเอามา บดเอามาตำมาคั่วเหมือนข้าวบ้านเราสมัยก่อนเนาะค่ะ แล้วเขาก็ แกะเม็ดออกมา แล้วเอามาทำเป็นขนมปังดำเหมือนกับกินแทนข้าวเหมือนบ้านเราว่างั้นเถอะนะคะเขาก็เลย ชาวเดนมาร์กก็เลยเก็บพืชพันธุ์เก็บเมล็ดนะคะมาปลูกแล้วลองเอามาปลูก มันก็ทนต่อหิมะทนต่อ เขาเรียกอะไรคะหิมะลมฟ้าลมฝนของประเทศเขาได้ดีมากนะคะต้นข้าวเขาจะแข็งแรงมากนะคะไม่มีการล้มไม่มีการนี่เลยนะคะเพื่อนๆค่ะมันจะมีหลายสายพันธุ์อยู่เหมือนกันเด้อจ้ะแต่ว่าสายพันธุ์นี้นะคะ คือเม็ดเขาจะใหญ่เขาจะใช้ทำ ขนมปังของประเทศเดนมาร์กนะคะใช้ทำแป้งแล้วก็เอาไปทำเป็นขนมปังดำขนมปังขาวนะคะถ้าเป็นขนมปังดำเขาก็จะใช้เมล็ดเนี่ยค่ะข้างในนะคะไปสกัด เอาไปตำแล้วก็เอาไปทำ เหมือนแปรรูปออกมาเป็นขนมปังดำนะคะ เพราะชาวเดนมาร์กเขาจะทานเป็นขนมปังดำซะมากกว่านะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ได้มีโอกาสมาเที่ยวนะคะก็เลยโอ้เขาปลูกนะคะข้างบ้านเขา คือเขาซื้อที่แล้ว มันติดกับไร่ ข้าวโอ๊ตของเขานะคะมันสวยนะคะนะก็เลยเก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆนะคะเพื่อนค่ะ นู่นค่ะสุดลูกหูลูกตาเลย นี่แหละค่ะ เป็นพืชเศรษฐกิจของประเทศเดนมาร์กอีกอย่างหนึ่งเด้อจ้าเพื่อนๆค่ะ ทำรายได้ให้กับประเทศเขาดีมากนะคะ เพราะว่าเขาไม่ต้องซื้อข้าวจากต่างประเทศเลยว่างั้นเถอะค่ะ เพราะว่าชาวเกษตรกรของประเทศเดนมาร์กที่เนี่ยเขาจะปลูกเองทำเอง แล้วก็ให้ประชากรในประเทศเขากินเองทำเองว่างั้นเถอะค่ะ ก็จะได้ไม่ต้องซื้อมาจากต่างประเทศเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ โอ้ยแดดส่องหน่อยเด้อค่ะ โอ้ยสวย ลมแรงหน่อยเด้อค่ะ ขอโทษขออภัยเด้อจ้าเพื่อนค่ะ แดดก็ส่อง เอามาทางนี้สวยดีค่ะ นี่ค่ะ ตรงนั้นเป็นบ้านของลูกสาวลุงเด้อค่ะ เพิ่นซื้อบ้านใหม่ก็เลยมาเยี่ยมเพิ่นนะคะ สวยมากค่ะเพื่อนๆ สวยแล้วก็แบบนี้เนาะ คุณค่าของ แล้วก็มีคุณค่าทางอาหารสูงเนาะค่ะ เขาถึงใช้มาเป็นข้าวของประเทศเขาเนาะค่ะ ทำขนมปังของประเทศเขานะคะเพื่อนๆค่ะ เอาละค่ะเพื่อนๆค่ะ ฝากบ้านนอกบ้านนาชาแนลนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้นะเพื่อการทำคลิปต่อไปเด้อจ้า ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ ณ ที่นี้นะคะเพื่อนๆค่ะ คลิปนี้เอาข้าวโอ๊ตหรือข้าวสาลี หรือภาษาแดนอีกอย่างเรียกว่า korn นะคะ นี่ค่ะ มาฝากเพื่อนๆเด้อค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ว่าจะพาไปดูไปชมอะไรอีกนะคะ คลิปนี้วันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่านเด้อจ้า สวัสดีจ้า นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ Korn ข้าวโอ๊ต ข้าวสาลีนะคะ แล้วแต่จะเรียกเด้อค่ะ แต่ละประเทศเรียกก็ไม่เหมือนกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีจ้า